เอาไล่ย้อนไปดูนะคะเอาตั้งแต่เดือนนี้เดือนกันยายน
ครับ
มีเหตุการณ์ที่เพิ่งเล่าไปใช่ไหมคะย้อนไปเดือนที่แล้วก็มีคุณผู้ชมเดือนสิงหาคมนะคะก็มีเป็นอุบัติเหตุนะคะที่เป็นเกี่ยวกับรถเครนเหมือนกันนะคะซึ่งเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นรถเครนหัก ขณะที่ทำการก่อสร้างตึก8ชั้นโรงพยาบาลพุทธโสธรที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทราค่ะคือสาเหตุเนี่ยมาจากว่าเครนกำลังยกเหล็กเส้นขึ้นไปชั้น8แต่ว่าม้วนเหล็กเส้นน่ะหนักมากอ่ะ5ตันน่ะ5ตัน 5,000 กิโลกรัมนะคะทำให้เครนเนี่ยรับน้ำหนักไม่ไหวก็เลยหักเครนหักร่วงหล่นลงมาแต่ยังดีนะเคราะห์ดีนะเหตุการณ์รอบนั้นไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะคะย้อนไปอีกกรกฎาคมปีนี้สะพานข้ามแยกลาดกระบังพังถล่มลงมาผู้เสียชีวิต2รายจำกันได้ไหม
นี่เรื่องใหญ่มาก
เจ็บอีกตั้ง12รายความผิดพลาดเนี่ยเป็นขั้นตอนในการดึงลวดร้อยชิ้นส่วนคอนกรีตให้เป็นชิ้นเดียวกันแล้วเกิดแรงกระแทกไปดึงเครนสะพานถล่มลงมาอันนี้ข่าวใหญ่พฤษภาคมปีนี้เป็นคานปูนบ้างคานปูนเนี่ยใหญ่เลยค่ะยาว10เมตรกว้าง3เมตรตกลงมาทับร่างคนงานเสียชีวิตตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดสร้างทางด่วนตรงข้ามศาลเจ้าแม่งูถนนพระราม2นี่พระราม2ครั้งที่1นะเดี๋ยวลองดูนะพระราม2นี่เกิดบ่อยมากกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมาเครนถล่มค่ะ
ครับ
อันนั้นเป็นไซต์งานก่อสร้างถนนพระรามที่6สาเหตุมาจากแขนด้านหน้าเนี่ยของเครนน่ะหักลงมาเหมือนกันเนื่องจากว่าสลิงขาดแขนเครนก็ฟาดลงมาคนงานเสียชีวิต1บาดเจ็บอีก3รายนะคะย้อนไปปีที่แล้วกันยายนนะคะผ่านมาแล้ว1ปีตอนนั้นก็เป็นรถเครนยกเหล็กชิ้นส่วนคอนกรีตทรุดลงมาอันนี้รถเครนเหมือนกันทรุดลงมาทำให้เหล็กร่วงลงมาบนทางหลวงหมายเลข304อันนั้นโครงการก่อสร้างทางแยกต่างระดับที่โคราชนะคะกรกฎาคมปีที่แล้วเป็นแผ่นปูนค่ะแผ่นปูนสะพานกลับรถที่อยู่ระหว่างการปิดซ่อมหล่นลงมาทับรถยนต์หลายคันบนถนนพระราม2เห็นไหมนี่พระราม2อีกแล้วอันนั้นก็ข่าวใหญ่เรารายงานอยู่ย้อนไปกรกฎาคมปีที่แล้วนะคะก็มีเหตุการณ์อันนี้เป็นวัสดุก่อสร้างที่ร่วงหล่นลงมาบนถนนพระราม2อีกแล้วทำให้รถได้รับความเสียหายเป็นหลายคันงานนั้นมีผู้บาดเจ็บ3คนนะคะในพื้นที่ก่อสร้างทางยกระดับบนทางหลวงหมายเลข35สายธนบุรีปากท่อค่ะ
จำได้ที่มันมีแผ่นปูนนะอันนี้ถ้าย้อนกลับไปปีก่อนหน้านี้ก็มีอีกเพราะว่ายิ่งมีการก่อสร้างยิ่งมีโอกาสเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุผมว่าอาจจะถึงเวลาที่กรมโยธาธิการต้องทำอะไรสักอย่างต้องปูพรมแล้วก็สร้างมาตรฐานใหม่เพราะว่าเครนแบกรับน้ำหนักที่มีการใช้น้ำหนักมากเกินไปแล้วก็หักลงมาเนี่ยไม่รู้กี่ครั้งรวมไปถึงพวกแผ่นปูนที่อยู่ตามการสร้างทางด่วนหรือสร้างรถไฟฟ้าเองก็มีปัญหาบ่อยมาก
กรมโยธานี้อยู่ under กระทรวงไหน
น่าจะ
คมนาคมเหรอ
ผมไม่แน่ใจว่ามหาดไทยหรือเปล่าหรือว่าในกรุงเทพเองก็มีหน่วยโยธาธิการที่ผู้ว่ากทมสามารถสั่งการได้
ค่ะก็ถือว่าเป็นวาระหลักที่ต้องให้ความสำคัญเหมือนกันแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่มหาดไท
ครับ มหาดไทย
ยนะคะทีมข่าวเช็คมาให้เพราะฉะนั้น
ครับ
ตรงจุดไหนที่เราเห็นว่าเขามีการก่อสร้างเนี่ยห่างๆไว้หน่อยก็ดีคุณผู้ชมคะ
ครับ อ่ะนี่เป็นเรื่องใหญ่นะครับที่เรานำมาฝากกันเพราะว่าตอนนี้หลายคนไม่กล้าขับรถชิดขวากันแล้วขับรถชิดขวาต้องคอยมองข้างบนเสียว
มองตลอดเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งอะดิฉันจำได้มันเป็นฝาท่ออุปกรณ์อะไรสักอย่างแล้วมันปลิวมาคือนึกออกไหมว่าต่อให้เราเห็นงานก่อสร้างตรงนี้แต่เราขับห่างแล้วแต่เราไม่รู้เลยว่าจะลอยมาจากตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ครับ นะครับแล้วตอนนี้ทั่วกรุงเทพปริมณฑลก็มีงานก่อสร้างกันตลอดเวลาด้วยนะครับยังไงก็พยายามอย่าประมาทขับรถมีสติโทรศัพท์นี่อย่าใช้เลยโฟกัสเส้นทางดีๆเพราะไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง